จูเน่เปิดใจครั้งแรก หลังเจ้านายเปิดตัวแฟนใหม่ เป็นกระแสจิ้นที่หลายคนเชียร์ให้เป็นคู่จริงสำหรับเจ้านายและจูเน่ ถึงแม้จะมีโมเมนต์หวานๆและมีเคมีดีต่อใจแค่ไหน ทั้งสองก็ยังยืนยันว่าเป็นแค่เพื่อนสนิทกันเท่านั้น ล่าสุดทำเอาชาวเน็ตงงตาแตก เมื่อจู่ๆฝั่งเจ้านายเปิดตัวสาวสวยที่ควงแขนบินข้ามทวีป สวีทหวานไกลถึงอเมริกา จนเกิดคำถามว่า อ้าว แล้วจูเน่ไปไหน ล่าสุดสาวจูเน่ก็ออกมาเปิดใจว่า เห็นข่าวแล้วค่ะ เราก็ดีใจก็มีแซวกันตามปกติทั่วไป เราเห็นเขาแฮปปี้เราก็ดีใจ ไม่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัว เอาจริงๆ หนูก็รู้พร้อมพี่ๆนักข่าว ทุกคนน่ะรู้พร้อมๆกันนี่แหละค่ะ คือต่อให้เป็นเพื่อนสนิทกันก็ตาม ผู้หญิงกับผู้ชายบางทีมันก็จะมีความที่เขาก็อาจจะใช้เวลาศึกษาดูใจกันค่ะ แต่ก็ไม่ได้มีอะไร ก็ยังคุยกันอยู่เรื่อยๆ เมื่อถูกนักข่าวถามว่า หลายคนก็อ้าวแล้วเราล่ะ จูเน่ก็ตอบว่าเป็นเพื่อนกันค่ะ เหมือนที่พูดมาหลายๆ ครั้งเลยค่ะ หนูว่าการที่เราทำงานด้วยกันมาหลายๆ งาน ที่มันเป็นภาพคู่จิ้นมาด้วยจริงๆ ก็ดีใจแล้ว ก็ขอโทษทุกคนด้วย บางคนอาจจะจิ้นเราสองคน ก็เป็นเพื่อนที่สนิทกันมากๆ แล้วเราก็ยินดีกับเขาในทางเลือกที่เขาแฮปปี้อยู่ในตอนนี้